ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ มาแล้วนะครับไม่ เต็มถุงเลยเยอะมากนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ช่วงโควิดนะครับเราก็อย่าลืมนะครับใส่แมสนะครับแล้วก็ล้างมือก่อนที่จะ ไป จับจ่ายซื้อของนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าร้านป้าเขามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะซื้อไปให้แม่กันนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2021 นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ มาดูปลาหมึกครับ ปลาหมึกแห้ง อันนี้700ใช่ไหมครับ750 750ตัวจ้ะ อันนี้ไข่ใช่ไหมครับ ไข่800แงบแงบแงบ มาดูอัน800โอ้800นี่ตัวใหญ่ เอา มีให้เลือกมากมายปลาอินทรีก็มีนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าแฟนผมชอบกินปลาอะไร เดี๋ยวต้องโทรถามก่อน ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ มาแล้วนะครับไม่ เต็มถุงเลยเยอะมากนะครับ กับร้านป้ามนนะครับ ครับทุกคนครับร้านต่อไปเราก็จะไปที่ พันธุนยนะครับหรือว่า ร้านสวัสดิการของนาวิกโยธินนะครับเพื่อที่จะไปซื้อพวก ขนมนะครับไปฝากเด็กๆแล้วก็เป็น พวก ของเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะไปให้คุณพ่อและคุณแม่ในช่วงวันปีใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรให้กับท่านบ้างนะครับแล้วก็ได้ขนมอะไรไปให้เด็กๆบ้างนะครับ ครับหลังจากที่เรา มาที่ พันธุนยนะครับ หรือว่าร้านค้าสวัสดิการนาวิกโยธินนะครับ ก็ได้เป็นพวกขนมนะครับ แล้วก็นม ของกินนะครับ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะ นำไปฝากคุณแม่กับคุณพ่อนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ไปดูว่าท่านจะชอบอะไรนะครับ ระหว่างกระเช้าของคุณแฟนนะครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยไปซื้อกระเช้าแล้วนะครับ battle กันเลยนะครับว่ากับปลาหมึกน้อยๆของผมนะครับ ว่าที่ท่านชอบ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าท่านจะหยิบอะไรเป็นอันแรก แล้วก็ท่านจะชอบอะไรมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับกับ EP ที่ 2 ครับ วันนี้เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ได้ของมามากมายเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันที่ 30 นั่นเองนะครับ จะเดินทางกลับบ้านหลังจากทำงานเสร็จ นะครับผมสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่รักนะครับ แล้วก็ไป เที่ยวกับคน ที่รักนะครับ หรือว่าช่วงโควิดก็อาจจะทำกับข้าวอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่กับบ้าน ฟังเพลงดูหนังอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ในวันปีใหม่นะครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามา ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่กันนะครับ กับ คลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ